สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อ ครัวแตกนะคะ นี่ ถมดินอีกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าสปเรามีโครงการทำโครงการอะไรใหม่อีกแล้ว อันนี้ก็ เลี้ยงปลานะคะ มีปลานิลปลาตะเพียน กบ <laughs> แล้วก็ปลูกผัก ล้อมแบบดีเลยค่ะ ย่านเขามาหักมาลักปลาพูดประตูทางเขาอยู่พูน อันนี้เรามีโครงการใหม่ โครงการร้อยล้าน <laughs> สร้างเขาจากรถนี่
เอาที่รถ
ท่อก็ขาดนะคะ รถไถสัปเหร่อ
น้อยๆเนาะ
รถไถสัปเหร่อสัปเหร่อท่อขาด <laughs> ป๊าดผักชียาย งามคัก
เอาขึ้นหลายปานนี้บ่ตา เอาขึ้นมาหลายปานนั้นบ่มันสิบ่บวกอีกบ่
แฮงแต่หูบ่ดีอยู่ มันบ่ได้ยินดอกนั่น
มันเลิกโพดมันสิเป็นบวก น้ำจะมาหอมเขาอีกเด้ พอละเอาไว้แต่แค่ถิ่มรถนึง
พอแล้วพอแล้ว
นั่นแหละเขาเสียมาลงอีกอยู่ ไปพูดเลยบ้านนี้
ฮะ
ไปพูดเลยพอแล้วแต่เขาเสียมาลงอีกอยู่นี่
ไปพุ่นเลย
เด้อ
มาเน่มาเน่
ไปอยู่อีก
<laughs> ก็ต้องอยู่แล้ว เขาเสียมาลงอีกอยู่
เดียวแค่นี้ไง
ฮะ
เอาพุ่นมาใส่เลยบ่
ได้
เอาบ่ต้องใส่นี่บ่หุ่นใส่
เอาไว้ถ้าให้เจ้าอันหุบผมกันแค่เด้ เอาลงมาไว้อีกรถหนึ่งไว้ถ้าให้เขา
รับและติ
มาทางพีมาทางพี
เป็นด้านพุ่นบัดนี้
บาดตีนตีนมันมาจังน้อยเบิ่งเนี่ยกัน
อ๋อเอากบตีนพี่ มาให้กบมันโดดออก กบน้อยกบน้อย นี่แหละค่ะ โครงการ โครงการเราอีกก็คือว่าจะมา ทำคอกควายนะคะ จะต้องไป แวะไปหาพ่อยอดซะแล้วว่างๆว่าจะทำอ่า ควายขุนงัวขุนเหมือนเขา <laughs> เพราะว่ามีโครงการว่าจะ ซื้อรถอัดฟางนะคะ ซื้อรถอัดฟาง มาอัดฟางขายแล้วก็ จะเอามาไว้อัดให้ตัวเองด้วย โครงการเยอะค่ะแต่ว่า เงินยังไม่มี <laughs> โครงการดูหัวนี่เยอะเหลือเกิน แต่ว่าเงินยังไม่มีซื้อนะคะ ทำกันไปค่ะ เอฟ ซี ตราบใดที่เรายังใช้เงินอยู่เราก็ต้องหาเงินด้วย ใช้อย่างเดียวไม่หาก็หมดเหมือนกันนะคะ โอ้ยแดดคือร้อนแท้สู มันไม่ใช่หน้าหนาวแล้วนะเนี่ย
นี่มันก็มาแต่มุมหุ่นเลย
เอาแนวกว้างมาเลย
เอาตลอดเลยบ่กว้างดอก ปล่อยมันคุกสิ
ซ้ำนี่บ่
ยังไง
เออพุ่นละจำไม่หมดวานล่ะ ขากลางนี่หมดแล้วนะตา เอาจำไม่หมดวานเนาะ
เออซ้ำนั่นละ
ซื้อนี่แหละนี่เออนั่น อู้ไปลูกมาแต่บุญเลยเด้อเอามา
ฮอดพี่
เป็นรูปมัน
ถึงสูง
ฮอดตรงนี้นะคะฮอดตรงนี้
บ่ต้องลูกไกลดอก
นี่แม่เกอร์ สูงสูงหงายหลายเนี่ย
โอ้ยเอาทำนั่นนึงมันบ่ได้มาไกลปานนั้นเนี่ยนั้นปั๊บปั๊บหน้าเดียวนี่พอแล้ว
แต่มันเลิกเนาะ
เออ บ่ต้องไปไกล
บ่เลิก
เด้
ทางพุ่นมันมีแต่เฟียง
แม่เอา เนิ่นๆพุ่นนั่นแม่มา
บ่มันเป็นเฟียงเอาไว้หั่นละ
ว่าเอาใกล้ๆนี่ล่ะยามนั้นเช้าแจมันใส่อีกเอา
นี่เอานี่ดันหน่อยเดียวเลยถ้าสิเอาทำนั่นปั๊บปั๊บถ้าบ่เอาสูงนำ
บ่ต้องเอาสูงดอกเอาซ้ำเก่านี่แหม
เกียร์เฟียงออกอะ เกียร์เฟียงออกนั่นมาหันเสียดายเฟียง
ก็สิเอาเขาไปทางในน้ำเด็กเกอ
ฮะ
น้ำตาก็สิ
คือเข้าไปทางในพุ่นละ
นี่เด้เขายกผาดางขึ้นนี่เด้
บ่ยากหรอก บ่มีปูว่าวะ
อีกำปูโอ้ยดินแข็งปานนี้มันสิมาอยู่อยู่ติ
ปาดขั้วพยายามขั้วพยายามมักจะได้ไปไกล
เอาไปลามพุ่นเลย
เอาหนีเขาเด้เขาว่าหน้าเขาเป็นหน้าเขา <laughs> เขมรว่าหน้าเขาเป็นหน้าเขาเขาบ่ให้เลี้ยงนำ
แม่นบ่
รอ ลุงลุงมักว่าเขาว่ายายพาดเขาว่ามดไปจัดการมันแน่แล้วว่าอันเขมรว่าจะมาเลี้ยงอีหยังหน้าข่อยเพิ่นว่า <laughs>
ไปดมกล้วยเขางัวเขา
อืม
ไปดมหัวเขาเขาบ่ให้ดมหัวมัน
เขมรเลยบ่ให้เลี้ยงนำ <laughs> เขาว่าหน้าเขา
ไปดมหัวเขาหัวเขาเป็นสาวอยู่หรอวะ เขาเลยบ่ให้ไปดม
หน้าเขาคือจะเป็นหน้าเขา อันพูดบอลนั่นตัวขาวๆพูดบอลหัวหัวเขาหัวเขมร
มันฟังขันว่างัวมันดมสิบอกมันว่า เดี๋ยวมาเลี้ยง
ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี บายบายกันสิ
บ่ฮู้หรอวะ
บายบายดิ
บอกว่าไปดมหัวมันก็ด่าไปเลย
บายบายดิ ทำโครงการพันล้านใช่ไหม โครงการพันล้าน <laughs> ไหนเงิน เงินมีอยู่พัน
จักโมงแล้วว่าสิไปธกสให้ทัน
เงินมีอยู่พันกลีบ